ไอ้เหี้ยรถใครจอดงั้นวะ ต้องตามแล้วรถจะพังแล้ว ตามว่ะไม่ปล่อยด้วย แล้วรถมันแรงมากเลยมันจะลอยอ่ะ ไม่ปล่อยด้วย
Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาแล้วครับกาสวัสดีน้องชาวไทยวัยรุ่นเมกาด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งอยู่ในช่อง PDAVETV เช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ผมกลับไปอีกครั้งอยู่กับ Fivem อีกแล้วนะ วันนี้ผมเล่นในประเทศ Mellow City นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวในประเทศ Mellow City นะฮะแล้วก็โปรโมทไปในตัวนะครับในประเทศสำหรับ player ใหม่ที่จะเข้ามาเล่น Mellow City นะครับคลิปนี้นะมีคำตอบแล้วก็อธิบายแบบว่าอย่างชัดเจนเลยสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับย้ำเลยนะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็จะอธิบายก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับในประเทศ Mellow City นั่นเองนะครับไปอันดับแรกเลยนะครับตรงที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือ อู่ช่างนะครับนะดูจากในแผนที่นะครับนะแผนที่นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่สีเหลืองนี่คือ อู่ช่างนะครับแต่ตอนนี้นะครับช่างยังไม่มีนะครับนะแต่เขาก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะฮะในประเทศ Mellow City นะช่างนะรับจำนวนมากนะครับผมนะ โอเคจุดต่อไปเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวอันนี้ก็คือจะเป็นปั๊มนะฮะอันนี้คือปั๊มนะฮะปั๊มเลยนะฮะเป็นแบบว่าโลโก้หรืออักษรที่แบบว่าโดดเด่นแบบว่าเห็นได้ชัดเจนคือปั๊ม ต่อไปมีอะไรบ้างอันนี้เขียวๆนี่คือรูปเงินก็คือเหมือน ตลาด ECO ก็คือเหมือนตลาดกลางขายของนะ ขายของนะไม่ใช่ตลาดโลกนะฮะเป็นตลาดขายของก็คือตรงนี้ก็ แต่ละเซิร์ฟหรือแต่ประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะครับโอเค แล้วก็เอาคร่าวๆอันหลักๆก่อนที่เราจำเป็นนะฮะในเมืองก่อนละกันอันนี้ก็จะคือโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลตรงนี้นะ สัญลักษณ์นะฮะคือโรงพยาบาล ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรที่เบิกรถประมาณนี้ ตัว A นี่คือจะเป็นโซน AFK นั่นเองคือโซนออนเก็บเขาเรียกจะเป็นตั๋ว AFK เอาไปแลกแฟชั่นอะไรประมาณนี้นะครับนะสำหรับสายคนที่ชอบออนตลอดแลกของฟรีอะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นกิจกรรมมาใหม่นะฮะคือไฟดับ ถ้าเกิดเราไปซ่อมไฟตรงจุดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผมนะไฟดับ อ้าวแล้วที่เราตอนนี้ไฟดับแล้วน้ำมันหมดเหมือนกันเติมน้ำมันก่อน โอ้ยดีนะดีนะ ปั๊มมันอยู่ใกล้ๆ ถ้าเกิดเราน้ำมันเราหมดอ่ะเราก็เติมตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ซื้อถังน้ำมันเก็บไว้ก็ได้นะครับนะ หรือว่าเติมน้ำมันก็ได้เพื่อสำรองไว้นะฮะสำหรับ player ใหม่นะฮะที่ไปฟาร์มไกลๆไปออกตรงเมืองทะเลทรายไกลๆนะฮะแนะนำเลยว่าควรต้องมีถังน้ำมันเก็บเอาไว้นะครับนะแต่รถ100 โลเนี่ยคือ player ใหม่อ่ะประเทศนี้เขาจะแจกนะฮะรถ100 โล7 วันนะครับก็ฟาร์มแบบชิลๆเลยและช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมีฟาร์มคูณ2นะฮะคือเราไม่ต้องห่วงเลยเสาร์อาทิตย์นี่ฟาร์มมันแน่ๆถ้าเกิดมีรถ100 โล7 วันสำหรับ player ใหม่นะครับก็ภายใน7 วันเนี่ยเราก็ฟาร์มให้คุ้มหน่อยแล้วกันนะครับนะเราก็จะได้มีเงินหลักแสนใช้ ประเทศนี้หาเงินง่ายนะครับยอมรับเลยว่าหาง่ายจริงนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายแล้วก็มันจะสมเหตุสมผลอ่ะมันก็จะสมดุลพอดีเลย แล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนนะฮะไป ซ่อมไฟนะฮะซ่อมไฟเนี่ยคือเราก็ได้รายได้นะฮะก็คือเราจะไม่ได้สายไฟอะไรนะฮะแต่เราจะได้เป็นเงินเลยนะฮะเป็นเงินเลยนะฮะก็คือเราซ่อมเสร็จปุ๊บเราได้เงินปั๊บเลยนะฮะง่ายจัดอ่ะผมบอกให้ โคตรอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบอยู่ในเมืองรอเวลาไฟดับอ่ะแล้วก็ไปซ่อมนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าวะเพราะว่าตอนนี้คนเล่นอยู่ประมาณ50กว่าคนนะครับนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าเพราะว่าคนอ่ะซ่อมไฟเยอะไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจหรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะซ่อมได้หมดทุกคนนะครับนะ ก็คือมีสิทธิ์ทุกคน แต่ถ้ามีรถแรงๆมาซ่อมก็ไวครับ มันขึ้นได้ปะวะ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนนะจะคว่ำนะจะคว่ำนะปึ๊บสวย สวยไม่ใช่กูขึ้นไปปุ๊บแล้วก็มีคนจอดรถอยู่นะ โอเค เราเจอแล้วนะครับล็อกรถก่อน เดี๋ยวใครมาดักตีกูนะกูไม้ตีเลย โอเค ซ่อมก่อน ป้าบ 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 ป้าบสวยครับอันนี้คือซ่อมสำเร็จแล้วนะคะแต่ถ้าเราซ่อมไม่สำเร็จเราก็จะโดนไฟดูดอุ้ยอุ้ย เงินเยอะเกินเงินเยอะเกิน เร็วเราจะไปซ่อมอีกจุดหนึ่งดีนะรถที่นี่ไม่มีกระจก <laughs> ไม่ชอบทุบ โอเคจุดใกล้ๆกันแป๊บเดียวเห็นป่ะได้มาแล้ว 2,000 นะฮะหาเงินง่ายจัดอะครับ ล็อกรถก่อน เจอแล้วนี่ไฟพังไฟพัง กด E เพื่อซ่อม ป้าบ ป้าบ ป้าบเสียงหลอนว่ะป้าบ เรียบร้อย เอาอันนี้นี่ไฟติดแล้วนะเรียบร้อยนะฮะซ่อมไฟสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปจุดที่ผมจะรีวิวต่อก็คือ หลอดไอ้นี่นะฮะ หลอดเครียดอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเต็ม 100% อ่ะ เราก็ต้องไปที่ผับนะครับนะ ที่ผับมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยตัว C นี่คือผับนะ แต่บางทีเราไม่ต้องไปที่ผับก็ได้นะ ไปที่ร้านค้าก็ได้นะฮะ แล้วก็กินลูกอมนะฮะ ลูกอมอันเนี้ยมันไม่ใช่ได้เพิ่มอาหารนะฮะมันลด คลายเครียดสมองเรานะ เวลาเราทำงานหนัก พอเรากินไปปุ๊บมันก็จะลดนะฮะ สามารถหาซื้อได้จากที่เซเว่นนะฮะ เซเว่นก็จะมีนะครับนี่ มันจะมีรูปเซเว่นอยู่ตรงนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเนี่ยเซเว่นแล้วก็มีร้านเสื้อผ้านะครับนะ เด็กใหม่มาก็ได้ของสิทธิประโยชน์เยอะอยู่แล้วนะฮะ ก็เหมือนกับหลายๆประเทศที่เราเข้าไปนะฮะ ก็จะมี สิทธิ์ต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาชา รถฟรีอะไรอย่างเงี้ยอะไรนะฮะ พวกบัตรแฟชั่น บัตร reskin อย่างเงี้ยนะครับนะ โอเคครับ ต่อไปที่ผมจะไปรีวิวก็คือ เอาอะไรก่อนดีนะฮะ ร้านค้าหรือว่าอะไรดี สอนอแล้วกันอ่ะ ใกล้ๆดี เดี๋ยวค่อยรีวิวร้านค้ายังไงก็ต้องไปอยู่ละ แล้วประเทศนี้มีกิจกรรมให้เล่นนะครับ ก็จะมีกิจกรรม ชิงธงนะฮะ airdrop แล้วก็กิจกรรมเขาเรียกกิจกรรมระเบิดอ่ะ กิจกรรมอะไรผมไม่ เรียกไม่ถูกอ่ะ มันเป็นกิจกรรมระเบิดอ่ะ ก็คือ มันจะสุ่มอ่ะ มันจะสุ่มให้เราอ่ะ ว่าใครจะเป็นคนมีระเบิดติดตัว แล้วเราก็วิ่งไปให้เพื่อน แล้วเพื่อกด E เพื่อโยนระเบิดให้เพื่อนภายในเวลาประมาณ 30 วิเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเราให้ระเบิดกด E ให้เพื่อนโยนให้เพื่อนไม่ทัน เราก็จะเป็นคนโดนระเบิดตูมตาย แต่ถ้าเกิดเรารอดคนชีวิตเหลือคนสุดท้ายเราก็จะได้ของแจกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารสายไฟปูน เยอะแยะมากมาย ประเทศนี้เขาแบบว่าแจกไม่อั้นนะฮะ เอาใจ player ใหม่สุดๆเลยนะครับผม ต่อเลยละกัน ตรงไหนดีนะ เดี๋ยวเราจะไปส่งสน.ก่อนละกันนะครับ ก็ถูกใจสายจกปูนอะบอกให้นะครับนะ ตอนนี้ตำรวจก็ on อยู่ 5 คน 6 คนนะครับนะ เร้าใจแน่ๆ ใครที่ชอบจกปูนอะแนะนำเลยประเทศนี้ซื้อรถง่ายแน่นอน เดี๋ยวผมจะไปรีวิวร้านค้าให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ ร้านค้ารถนะฮะ ว่ารถมันราคาเท่าไหร่นะครับผมนะ บอกตรงว่าคุ้มอ่ะ เพราะมันหาง่าย เงินหาง่ายประเทศนี้ แต่ก็พยายามเก็บออมหน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ระวังโดนไอ้พวกโจรมันดักตีด้วยนะครับนะ ตรงนี้ก็คือสน.นะครับผม นี่คือสน.นะครับนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<chuckles> มาทำอะไรแถวนี้คะเนี่ย
อ๋อ มาชมวิวครับ มาดูสน.ว่าตำรวจเป็นไงบ้างครับ
<chuckles> อะไรนะคะ
อ๋อ มาดูตำรวจครับว่าเป็นไงบ้างครับ
โล่งมากเลยค่ะไม่มีอะไรทำละ
อ๋อ อันนี้ตำรวจชิวๆตำรวจเยอะ
<chuckles>
อันนี้ตำรวจหญิงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าวแล้วถ้าผมจบนี่จะตามล่าผมป่ะ
ยังไม่ได้คนไม่ได้เป็นคนอันนี้น่ะเราทำคดีน่ะ
อ๋ออ๋อ
ขับรถไม่เป็นเราก็จะเจอกันอยู่โรงพักตลอด
อ๋ออย่างเงี้ยผมก็มาหาที่โรงพักได้สิ
ใช่
อยู่ตลอดหรือเปล่าครับ
ค่ะ อยู่ตลอดอยู่ตลอด
ว้าวชื่ออะไรครับ
ชื่อครัวเทียค่ะ
อ๋อโคเทียเหรออุ้ยชื่อน่ารัก
<chuckles>
โอ้ผมเดฟโซคูลนะครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อ ก็ถ้าใส่สูทแบบนี้ก็ต้องตกใจนะครับ
<chuckles>
โอเคครับเดี๋ยวมานะครับ
โอเคค่ะ
<laughs> อืม <coughs> ต่อเลยละกัน ไปก็โรงพยาบาลแล้วกันว่ามาดูโรงพยาบาลว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ก็จะดูรีวิวเป็นจุดเป็นจุดไปแล้วกันนะครับผม เอาคร่าวๆอุ้ย ไปทางผิดไอ้เหี้ย โอ้ นึกว่าจะเขาจะแบบว่าเป็นขับรถตามจับเราอย่างเงี้ยโอ้โหเขาทำคดีอยู่โรงพัก สีจุย ไหนก็ขับมาตรงนี้แลนด์มาร์ค สีแดงตรงนี้ก็ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเป็นน่าจะเป็นจุดพวกแบบว่าเก็บรถเบิกรถอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ เหมือนอาจจะเป็นแลนด์มาร์คแบบว่าจุดสำคัญเวลาซื้อขายพวกปูนพวกสายไฟอะไรประมาณนี้ละมั้งนะ ประมาณนี้นะแบบว่าเข้าไปขายในโรงจอดรถอ่ะ พวกปูนพวกอะไรขายตัวต่อกับพวกแก๊งอื่นหรือว่าประชาชนอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งฮะอาหารน้ำเนี่ย คือ เราจะไปซื้อตรงที่ร้านเบเกอร์นะครับมันจะไม่มีขายในร้านค้าหรือเซเว่นนะฮะเบเกอร์จะอยู่ตรงนี้นะเบเกอร์นี่ โอเคครับ อาหารเนี่ยมันก็ craft ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อบางทีเราก็สามารถ craft ได้ทำงานแล้ว craft ได้เอาไปขายได้เช่นกัน แต่น้ำอ่ะปกติบางประเทศอ่ะเขาจะมีกินฟรีอยู่ตรงตามหน้าโรงพยาบาลอ่ะ แต่ประเทศนี้เขาจะไม่มีกินน้ำฟรีครับก็คือเราต้องไปซื้อเอาเองและราคาค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับเพราะว่าประเทศมัน หาเงินง่ายแล้วมันฟาร์ม auto ด้วยไง มันก็เลยค่อนข้างที่จะ แพงนิดนึง มันก็ต้องสมเหตุสมผลกันนะก็คือว่าเงินหาง่าย ของค่าใช้จ่ายก็ต้องแพงขึ้นอะไรคงประมาณนี้นะครับผม นี่คืออาหารนะฮะอาหารนี่คือพวกที่เขาไปคราฟมาแล้วก็มาขายนะฮะก็อยู่ที่ชุดประมาณ 1,400 ถูกสุดก็ประมาณ 1,200 นะครับ ถ้าเกิดเรากินชุดไอเนี่ยแมคโดนัลล์อะไรเนี่ยปุ๊บอะน้ำอาหารมันก็จะเพิ่มขึ้น เป็น 100% เลยนะครับผมนะมันจะรวมอยู่ในชุดเดียวกันเลยทั้งน้ำทั้งอาหาร แล้วก็ ส่วนตรงนี้ร้านค้านะครับนะ เรากดเข้าไปก่อนร้านค้าเนี่ยจะขายอยู่ที่ 1,500 มันจะแพงกว่าตรงตลาดตรงไอ้ข้างนู้นที่คนไปค้าขายอ่ะอย่างเช่นเรากินไอชุดไอเนี่ยแมคโดนัลล์เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกน้ำอาหารเพิ่มขึ้นแน่นอน 100% ถ้าเรากินไอข้าวหน้าเนื้อเนี่ยมันก็จะเพิ่มแต่อาหารแต่น้ำไม่เพิ่มแต่ราคาอยู่ที่ 1,100 มันจะแพงกว่านะครับ แล้วก็ไอน้ำปั่นผลไม้ปั่นเนี่ย 1,000 กับ 700 เนี่ยคือถ้า 1,000 เรากินก็จะเต็มหลอดแต่ 700 กินไม่เต็มหลอดนะฮะมันก็จะแพงเห็นปะนะเดี๋ยวเขาก็จะมีอัปเดตใหม่ก็อาจจะมี พวกพิกัดบอกตำแหน่งธนาคารตู้ ATM อะไรประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวล็อกรถด้วยนะระวังรถหายนะครับผม เรามาดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็อย่างที่ผมบอกลูกอมนะฮะก็จะมีขายในเซเว่นแล้วก็ไอ้บัตรไอ้เนี่ย บัตร teleport อะไรเนี่ยคือบัตรอันเนี้ยเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราไปเล่นไอ้ เขาเรียกว่าโซนอะ war zone หรืออะไรโซนเนี่ยแหละโซนตีกันอะมันมีโซนตีกันด้วยนะครับนะ โซนตีกันมันก็ จะอยู่ตรง landmark น่าจะ landmark เหลืองนะฮะน่าจะอยู่ landmark เหลืองเนี่ยแหละ ต่อไปเลยนะช่อดอกไม้คงขอแต่งงานอะไรประมาณนี้ หมูอาหารสัตว์ไอ้พวกนี้เราก็จะเป็นงานนะจะเป็นงานเลี้ยงหมูเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงวัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็พวกลำโพงถังดำน้ำสเก็ตบอร์ดเบ็ดตกปลานะฮะอันนี้เบ็ดตกปลาก็จะมี เบ็ดแล้วก็เหยื่อนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับนะส่วนอาหารเลี้ยงพวกเลี้ยงสัตว์อะไรอ่ะเรากดเครื่องหมายเท่ากับตรงแป้นพิมพ์ของเรานะครับผมนะแล้วก็จะมีเช็คอินออนไลน์ด้วยนะ ถ้าเราออนไลน์ตามวันเนี้ยเราก็จะได้ของฟรีไม่ปูนสายไฟ ไอที่ปั๊มเลือดอะไรเนี่ยแหละแล้วก็อาหารชุดอาหารกล่องเงินต่างๆกล่องอาวุธแล้วก็บัตรเขาเรียกว่าบัตรกาชา แล้วก็ลูกอมปูนอะไรต่างๆตอนนี้ผมถึงแมคโดนัลล์วันที่12แล้วก็พรุ่งนี้ผมก็จะได้บัตรไอ้กล่องยาอะไรสักอย่างแล้วก็กล่องไอ้นี่สนับนะฮะผมจะได้อยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่า login ไม่ถึงเดี๋ยวมันก็ต้องรีละ โอเคนะแล้วก็รายการในพวกตลาดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะตรงนี้ มันจะมีขึ้นขึ้นลงตลอดนะฮะกดเครื่องหมายเท่ากับนะฮะมันก็จะขึ้นขึ้นลงตลอดเนี่ยเนื้อกวางเขากวางเนื้อหมูป่าอะไรก็ว่ากันไปปูนอย่างเงี้ยหินอย่างเงี้ยมันก็จะปรับเปลี่ยนขึ้นตลอดเวลานะฮะทุกชั่วโมงนะครับผมนะโอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปจุดต่อไปเลยแล้วกันนะเพื่อที่ไม่เกิดการเสียเวลา ส่วนไอ้พวกสถานที่จกปูนต่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะแท็กไว้ใต้คลิปให้แล้วกันนะครับนะแล้วก็ DC ประเทศนะครับ ประเทศนี้ฟรี whitelist เข้าฟรีเล่นฟรีเกาะปุ๊บรอรับ whitelist และเข้าประเทศได้เลยครับผม ตอนนี้ก็จะจุดแดงนะสำหรับจกปูนนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีวิวคร่าวๆให้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าอยากรู้ลึกๆกว่านี้ว่าจุดจกปูนในประเทศนี้มีจุดไหนบ้างนะครับก็ อย่างที่ผมบอกผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้วนะผมทำคลิปสอนไปให้แล้ว โอเคครับ รีวิวคร่าวๆไว้ให้ก่อน โอ้ถ้าเอารถไอ้100 โลมาจกปูนกูว่าน่าจะไม่ทัน รถตลอดแม่งแรงจัด โอเค แป๊บนึงนะ รถมันช้าครับ รถมันใหญ่ โอเคครับ จุดจกปูนตรงนี้มันก็จะมี3อันนะฮะ นี่ตรงนี้เห็นได้นะ แต่ลงเลยดีกว่า มันจะได้รายละเอียด โอเค นี่นะฮะ ยังตอนนี้ยังไม่มีใครมาจกนะฮะ แต่ว่าจะจกเลย ผมหนีไม่ทันเมื่อกี้ก็ ผมไปจกมานะฮะ แม่งเอ้ย ติดฮะ เสียตังค์ฮะ ก็ถ้ามีปูน1ถุงก็จะถูกปรับประมาณ15นาที แล้วก็ปรับเงินจำนวน 1,500 นะครับ ประมาณนี้ต่อปูน1ถุงนะครับ เหินดีป่ะวะ เหินก็ได้วะ ไม่ใช่ไปเหินกันแล้วไปกระแทกรถตลอย เฮ้อ เอา พังออกได้แล้ว ถอยหลังถอยหลังถอยหลังเฮ้อ กูว่าพัง โอเค ต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ ก็จะเป็นร้านรถนะครับผมนะ เป็นร้านรถ คืออันนี้ผมจะรีวิวแบบสดๆเลยแล้วกันนะฮะ รถก็จะพังแม่งเลย <laughs> แทนที่จะลงมาแบบดีๆนะ เสียตังค์ซื้อกล่องซ่อมอีก ดีจัด โอเค ต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะมีตู้ตังกันนะฮะ ให้เรากดซื้อรถได้นะฮะ เวลาเราตังไม่พอก็มากดซื้อรถได้เลย โอเค เรามาดูกันนะ มีคันไหนบ้าง รถ100โลนะฮะ เริ่มต้นที่ 300,000 บาทนะครับผมนะ เริ่มต้นที่ 300,000 บาท คันที่ผมใช้อยู่ขับอยู่นะครับผมนะ อันนี้ก็ 200,000 280,000 200 โลอยู่ที่ 800,000 นะครับ โอ้ โอเค มีคันเดียว 400 โลก็มีคันเดียวป่ะ อยู่ที่ 1,600,000 นะครับผมนะ 60 โลอยู่ที่ประมาณ 130,000 อันนี้ก็จะเป็นรถทั่วไปนะสำหรับ player ที่มีตังค์น้อยๆนะ 5,000 ก็ซื้อได้แล้ว แล้วก็อัพขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นราคาอยู่ที่ประมาณ 68,000 นะครับนะ ก็ตระกูลสปอร์ตอยู่นะ F620 โอ้ 70,000 โอ้ย ได้อยู่ โอเค ตระกูลสปอร์ตอยู่ครับ รถไฟฟ้า อันนี้ตระกูลรถไฟฟ้านะ พี่บอกก่อนเลยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยแรงจัดเลย 1,500,000 เนี่ย คือเอาไปจบปูนนี่หลุดสบายมากครับ เหินอะไรดีมากวิ่งนิ่มมาก ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ นี่อันนี้ก็แรง โอเค อันนี้หมดบิ๊กไบค์นะฮะ หมดไบค์ พวกบิ๊กไบค์ เฮ้ย อันนี้ก็เท่อยู่นะ เฮ้ย เท่ว่ะ เฮ้ย มัดตรงมัดแตงปะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ ทรงคล้ายๆว่ะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ออฟโรดเหรอแนววิบากแนวลุยครับขึ้นเขา โอเค แนวทรงโซนสปอร์ตอ่ะฮะ เฮ้ยเขาเท่อะเฮ้ย เฮ้ยนี่มันรถเต้าหู้นี่นะ คันนี้ผมลองขับดูแล้วนะฮะแรงจัด โอเคนี่ก็เท่ เฮ้ยอะไรวะ โอเคต่อเลยนะครับผมนะก็จะเรื่อยๆอ่ะ Z190 150,000เฮ้ย 1,200,000เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยน่าได้ว่ะ โอเค ประมาณนี้นะฮะก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมนะประเทศนี้นะรถก็ถูกอะไรก็ถูกหาเงินก็ง่ายโอเคครับ รถล็อกดีงาน โอเคครับก็สำหรับในประเทศนี้ก็ประมาณนี้นะครับย้ำเลยต้องประเทศ Mellow City นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับ whitelist ฟรีกรอกฟรีมีติดปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อใน DC ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมนะย้ำเลยนะ player ใหม่ก็ทำตามคลิปนี้นะฮะแล้วก็จะอยู่รอดในประเทศ Mellow City แล้วก็รวยจัดเลยนะครับผมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใน EP ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย